เฮียปลาไม่สนใจเหยื่อเลย ตีสวยๆทุกดอก เนี่ย
เอา
ไม่โดน
ให้โกงเบ็ด
นี่ไง
โกงแล้วทีนี้
นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ยมายาลาบมายาลาบ เดี๋ยวมายาลาบ ตัวดีไว้ตัวนี้ อ้าวเฮียติด
ขับโป้งเลย
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวให้มันหมดก่อน มันแรงดีปลาพวกเนี้ย ดำดูตัวดิ เห็นปะ เดี๋ยวหนูช้อนเองแป๊บนึงรอให้มันหมดก่อน เฮ้ย เชี่ย เดี๋ยว
โอ้เข้าเบ้าเลย
เฮ้ยเชี่ยหลุด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คันไม่ยาวจัด
แหลม
อ๋อ จะได้ทุกคน
เดี๋ยวเหือได้เหือ
เฮีย